มาดูกันครับว่านี่คือพิษมอสทำเองนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ หาเศษวัสดุเท่าที่มีนะครับทำขึ้นเอง เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะเหมือนพิษมด ในตลาดที่ขายกันเลยครับเนี่ย แล้วผมก็ได้ปลูก เพาะเมล็ดพันธุ์ก้านแดงมาเป็นบางส่วนพิษมอสที่จากทำเองนะครับเนี่ย 4 ถาด 5 ถาดใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเกิดไหมเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะเฉลยว่าผมทำพีทมอสมาจากอะไรนะครับเนี่ย พีทมอสที่ได้ออกมาสวยไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับผมทำได้มา 3 กระสอบใหญ่ๆ